เด็กกำพร้ากินเปลือกแตงโม กลายเป็นพระสังฆราช สวัสดีค่ะ Legend Insight ตำนานรอบตัวกับรังสิมันต์วันนี้นะคะ เรายังคงอยู่กับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระเถระแห่งยุคกรุงศรีอยุธยาค่ะ นอกจากเรื่องของหลวงปู่ทวดที่เราเล่าไปเมื่อคลิปที่แล้วแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะก็เป็นเรื่องราวของสมเด็จพระสังฆราชแห่งยุคกรุงศรีอยุธยาค่ะ ที่แม้แต่พระมหากษัตริย์นะคะ ก็ยังส่งพระราชโอรสมาร่ำเรียนกับท่านเลยละค่ะ แต่จะมีความเกี่ยวข้องกับเด็กกำพร้าที่กินเปลือกแตงโมได้ยังไงนะคะ ถ้าอยากรู้เนี่ยเราไปติดตามกันเลยค่ะ และสมเด็จพระสังฆราชที่ดาวกล่าวไปถึงนี้นะคะ นั่นก็คือสมเด็จพระสังฆราชแตงโมนั่นเองค่ะอะ พอได้ฟังชื่อของท่านแล้วนะคะ ก็คงจะพอเห็นเค้าลางความเชื่อมโยงของเด็กกำพร้าที่กินเปลือกแตงโมกับสมเด็จพระสังฆราชแล้วใช่ไหมคะ โดยเรื่องราวนี้นะคะ เกิดขึ้นอยู่ในยุคกรุงศรีอยุธยาตอนปลายค่ะ โดยมีตำนานที่เขาเล่าขานสืบต่อกันมานะคะ คล้ายๆกับว่าเป็นคำบอกเล่าจากรุ่นสู่รุ่นค่ะ มีบันทึกที่เขียนไว้โดยพญาปริยติธรรมธาดาแพตาลลักษณ์นะคะ เขียนไว้ในตำนานเมืองเพชรค่ะ เผยแพร่เมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ปีหน้าเนี่ยก็จะครบ หนึ่งร้อย ปีของตำนานนี้แล้วนะคะ โดยเรื่องราวค่ะ อยู่ในยุคกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย สมเด็จพระสังฆราชแตงโมนะคะ เดิมมีชื่อว่าทองค่ะ เป็นเด็กกำพร้าค่ะ ที่อาศัยอยู่กับพี่สาวนะคะ พี่สาวเนี่ยก็ใช้ให้ทำงานนู่นนี่นั่นมากมายค่ะ จนวันหนึ่งค่ะ เด็กทองเนี่ยก็ตำข้าวแล้วข้าวเนี่ยก็หกกระจัดกระจายนะคะ พี่สาวก็โมโหมากค่ะ คว้าเอาท่อนไม้เนี่ยไล่ตีเด็กทองค่ะ เด็กทองก็วิ่งหนีจนเข้ามาถึงภายในเมืองนะคะ ก็ระหกระเหเล่ร่อนค่ะ อยู่อย่างอดอดอยากอยากนะคะ อาศัยน้ำกินประทังชีวิตไปวันๆค่ะ จนมาวันหนึ่งค่ะ ขณะที่เล่นอยู่กับเด็กวัดที่ท่าน้ำวัดใหญ่นะคะ ก็มีเปลือกแตงโมหนึ่งชิ้นลอยมาตามน้ำค่ะ เด็กทองเห็นด้วยความหิวจัดนะคะ ก็คว้าเปลือกแตงโมนี้ดำลงไปกินในน้ำค่ะ เมื่อโผล่ขึ้นมาบนน้ำแล้วนะคะ พวกเพื่อนๆเด็กวัดเห็นค่ะ ก็พากันล้อเลียนว่าตะกะตะกรามนะคะ แม้แต่เปลือกแตงโมก็ยังกินค่ะ แล้วก็เลยเรียกเด็กทองกันว่าเด็กแตงโมนับตั้งแต่นั้นมาค่ะ ก็ด้วยความสนิทสนมคุ้นเคยกับพวกเด็กวัดนะคะ เด็กทองนี้จึงได้เข้าไปเที่ยวเล่นอยู่ในวัด แล้วก็เห็นพวกเพื่อนๆเนี่ยอ่านเขียนเรียนหนังสือกันค่ะ และก็ได้อาศัยวัดใหญ่เป็นที่นอนค่ะ จนคืนนึงค่ะ สมภารวัดเกิดความฝันว่าได้เห็นพญาช้างเผือกตัวใหญ่นะคะ มุ่งขึ้นไปบนหอไตรค่ะ แล้วก็เอางาเนี่ยแทงสู้พระไตรปิฎกกระจัดกระจายเลยค่ะ เมื่อตื่นจากความฝันค่ะ สมภารก็เลยมาตรวจดูคำทำนายว่าความฝันนี้จะเกี่ยวข้องอย่างไรนะคะ และก็ได้บอกกับทุกคนในวัดค่ะว่า ถ้ามีใครที่จะมาขอพบขอมาเจอกับสมภารวัดเนี่ย ก็ให้คนผู้นั้นอยู่รอจนกว่าจะได้เจอกับสมภารค่ะ แต่จนแล้วจนรอดนะคะ ก็ไม่เจอใครค่ะ ผ่านไปทั้งวันนั้นแล้ว ก็เลยไต่ถามกับทุกคนอีกว่า ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมีใครแปลกหน้าแปลกถิ่นมาขออาศัยวัดหรือไม่ค่ะ เด็กวัดก็เลยบอกว่ามีอยู่คนหนึ่งนั่นก็คือเด็กแตงโมนั่นเองค่ะ จึงได้เรียกให้เด็กแตงโมเนี่ยมาหาสมภารค่ะ เมื่อเห็นแล้วนะคะ สมภารก็รู้ได้ทันทีเลยค่ะว่าพญาช้างเผือกที่ท่านสมภารฝันเนี่ยนั่นก็คือเด็กแตงโมคนนี้นั่นเองค่ะ ท่านจึงได้ให้เด็กแตงโมคนนี้นะคะ อยู่ที่วัดนี้ไม่ต้องระหกระเหเล่ร่อนไปไหนแล้วค่ะ และด้วยความที่เป็นเด็กที่เฉลียวฉลาด เรียนรู้ได้ไว อ่านเขียนได้คล่องนะคะ เวลาผ่านไปค่ะ ท่านสมภารจึงได้ให้เด็กแตงโมได้บรรพชาเป็นสามเณร หัดอ่านเขียนเรียนพระธรรมนะคะ แล้วก็หัดเทศด้วยค่ะ จนมาถึงช่วงเข้าพรรษาในปีหนึ่งค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ ท่านเจ้าเมืองเนี่ยก็มักจะให้ท่านสมภารวัดใหญ่ไปเทศไตรมาสเป็นประจำทุกปีค่ะ แต่พอดีว่าอยู่มาวันหนึ่งค่ะ ท่านสมภารเนี่ยเกิดอาพาธจึงได้ไหว้วานให้สามเณรแตงโมไปแทนค่ะ พอเจ้าเมืองเห็นว่าเป็นเพียงแค่สามเณรที่อายุยังน้อยนะคะ ก็ไม่นับถือไม่ศรัทธาค่ะหนีเข้าไปในห้องพักค่ะ แต่เมื่อสามเณรแตงโมได้ขึ้นเทศแล้วนะคะ ทุกคนที่ได้นั่งสดับรับฟังเนี่ยก็ซึ้งในรสพระธรรมกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าคำเทศของสามเณรแตงโมนะคะไพเราะสนอหูจับจิตจับใจมากเลยละค่ะ แม้แต่ท่านเจ้าเมืองที่หนีเข้าไปอยู่ในห้องนะคะ ยังร้อนค่ะถึงกับอยู่ไม่ได้ จะต้องออกมานั่งฟังสามเณรแตงโมเทศค่ะ เมื่อเทศจบแล้วนะคะ ท่านเจ้าเมืองเนี่ยจึงได้ขอเป็นโยมอุปถากสามเณรเรื่อยมา แล้วก็ขอให้มาเทศที่บ้านของท่านเจ้าเมืองเป็นประจำค่ะ จนเมื่อเวลาล่วงเลยผ่านไปนะคะ สามเณรแตงโมก็ร่ำเรียนวิชากับพระอาจารย์ทั่วทั้งเมืองเพชรแล้วค่ะ ท่านสมภารเนี่ยจึงได้ส่งให้ไปร่ำเรียนต่อภายในกรุงศรีอยุธยานะคะ ได้ฝากฝังไว้กับวัดหลวงแห่งหนึ่งในกรุงศรีอยุธยานั่นเองค่ะ เมื่อท่านได้ไปอยู่ที่นั่นแล้วนะคะ ก็ได้ร่ำเรียนพระธรรมเพิ่มขึ้น มีความรู้แตกฉานเป็นที่นับถือของใครหลาย ๆ คนค่ะ และก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุจำพรรษาอยู่ภายในกรุงศรีอยุธยานะคะ แล้วก็ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เรื่อยมาค่ะ เพราะว่าเป็นที่นับถือของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนะคะ พระองค์มักจะส่งพระราชโอรส พระราชนัดดามาร่ำเรียนวิชากับพระอาจารย์แตงโมเป็นประจำเลยล่ะค่ะ จนได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นที่พระราชาคณะที่พระสุวรรณมุนีค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ก็ได้เป็นสมเด็จพระสังฆราช ประมุขแห่งสงฆ์แห่งกรุงศรีอยุธยาค่ะ ในตำนานเนี่ยบอกว่าผู้คนมักจะเรียกขานท่านกันว่าสมเด็จเจ้าแตงโมค่ะ ซึ่งก็น่าจะอยู่ในยุคของพระเจ้าเสือนั่นเองค่ะ พูดถึงเรื่องราวของสมเด็จพระสังฆราชแตงโมนี้แล้วนะคะ ดาวเนี่ยก็นึกอยากจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปเที่ยวที่วัดใหญ่สุวรรณารามที่จังหวัดเพชรบุรีกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะเขาบอกว่าที่นั่นนะคะ มีรูปหล่อคล้ายองค์จริงของสมเด็จแตงโมอยู่ด้วยค่ะ จะเป็นยังไงเนี่ยก็อยากจะเห็นเหมือนกันนะคะ เอาไว้ถ้ามีโอกาสก็คงจะได้พาคุณผู้ชมไปที่วัดใหญ่สุวรรณารามที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ แต่สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube รังสิมันต์มีเดีย แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ วันนี้นะคะ ดาวรังสิมันต์ขอตัวลาไปก่อนแล้วมาติดตามกันค่ะว่า Legend Insight ตำนานรอบตัวกับรังสิมันต์เรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ